สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง เกือบเสร็จแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย จะเสร็จแล้วนะครับนี่เหลืออีกรอบเดียวเนี่ยผมก็จะ ทำตรงนี้ แล้วนี้มันเจอบวกครับ ดิ้นไม่ได้เลย เกิดงานแล้วครับ จะเสร็จก็ไม่เสร็จ ผมถอยแล้วมันถอยไม่ได้ ติด ไม่ได้ครับ เกมครับ
คือสีส้มอ่ะ ว่าอยู่ลูกเป็นยังใจเนี่ยหมูเบิ่ง แล้วพวกหมูก็เหลืออี
มันจมมองนี่
ลุงนั้นลุงหมูกับสิคิดคือกัน
เจ้ มันดิ้นไม่ได้ครับดิ้นคือจมเลย
โจ้ เยอะ จมเมี่ยงเหรอวะมันเหลือหลายบ่ ฮะ
ไปยัง
มันเหลือหลายบ่
เหลือหลาย
เว้
รอก่อนครับนี่ครับนี่
ยเนาะ
เหลือร่องเดียวแล้วเนี่ย ไปนี่ก็เสร็จ
นี่ก็จมแล้วครับผมเสียดายรถ ยกหลอดจมเลย ไอ้ที่ขับจมให้ผิด เป็นบวกเมื่อมันบอก
บวกไฟ
กล้วย ที่นั่นก็มีก็จม หมูกับขี่รถจมรวม ติดตลอดหลังบุญลุงหมูเบิ้งไงติดล่ะ ไปว่าเสีย
เดี๋ยว หาอุปกรณ์ก่อนนะครับ
จะมาช่วยกันแย่ครับผม
ไถก่อน
นี่ น้อยกันนู้นนะครับผม ดูนะครับผม ดูก่อนนะครับ
ว่ากันเนี่ย
บ่ ก็หางมันดิ
ไป
หางกอบ่คือเอาก่อนเลยดิ
นี่ครับผม
เดี๋ยวหางมาหางตัวหน่อย
ถึงไม่ยังหา
ดูครับผม
ไง หา
จมเยอะครับผม
ผมน้าก็มาช่วยเอาสลักไม่ได้
ไหนสลัก
นั่นสลักนะ
เดี๋ยวผมจะเอาสลักก่อนนะครับ
โอ้ยบักกีกาก เดี๋ยวนี้ผมกำลังเอาสลักมา
อ่ะมันบ่มีอันนี้ปิดว่ะ
พี่ก็พยายามเราเห็นมากันมา
นี่อะไรใหญ่
หน่อย พอจะมาตั้งเรากัน
เอานะครับผมมินี่มินี่ มินี่ มินี่น้อย
เอาจับมาบ้าง
ไม่มีจอบครับผม เอาไม่บักหอยเยอะเยอะ ลุงหมูเอาบักหอยไป จี้กินบ่หลายเด้นี่
ไทยดีๆเป็นไทยไม่เห็นเลย คือวะเนาะ
บ่คือ
ก็พากไปน้ำแน่ โอ้ไปน้ำแน่กับบักนาว ผู้ใดสิดึงรถไฟ
อันนี้จะดึงคันนี้นะครับ มันติดโลมครับผม กำลังช่วยชีวิตมันอยู่ครับผม
เอาเสียงมาเลย
สองว่ะ
เนาะ
สองว่ะ เอา
ครับผม
ย่อๆเลย
ดูครับผมใช่ตัวเองครับ
ให้ผมมาพวกกะสี
เอิ้นหาเอาตัวเลยทานนี่
ยุทธาดี
มาเดียวเนาะมันต้องมาคู่ล่ะมันถึงแล้ว
เต้าบอกไปนอนนี่บ่ได้ไปเรือสากันที่เจ้าอยู่
โอ้ยมันปั่นมันโดน
ขณะนี้บักนาวเบาๆบักนาวปากกือ
ใส่ข้างบนก็ใส่ก็ได้ไอ้สลัก
เนี่ยมึง กันดึงน้องมึงโยกมึงกดกูว่าบักนั้นจะได้มาบ่เท่านั้น เพราะฉะนั้นได้ดึงกูเด้อ เห็นอยู่บ้านยานั่งเมื่อนั้นเขาดึงกูยังไปขึ้นเนาะ ขั้นหนึ่งตำผาหนาขั้นหนึ่งอันดึงข้างหลัง อะไร เนี่ย
ปลาไหลดาวลุงบิน
ก็ไหลกระเพียนก็อยู่นี่แหละครับ เจ้าพ่อภาคเจ้าไปทายกันเนี่ย
นี่ใต้หอยคือหลายเหรอพี่
หลายแล้วหอย
เก็บเป็นต้มให้เดี๋ยว
เก็บบอกว่า
เก็บไปเนี่ย
พูนมันน่าจะสาบุญ
โรงงานหอยเชอรี่ เก็บเนี่ยไปยังใต้คนอยู่กันลูก มันมาแตกมาอะไรนี่ รอดตัวนะเต้ยรอดตัวนะครับ ลอดเข้าไปแม่ทั้งสอดเข้าไปแม่สอดเข้าใต้ฝานไม่ได้
ก่อนเอา
สอดเข้าใต้ฝาน
เดี๋ยวไปไทย ถอดก่อน
บิดเชียงยกขึ้นก่อน
ยกถึงว่าหานี่
ขึ้นก่อน
ยกดิ
ยำตัวลากขึ้นแล้วนะครับผม
ยกขึ้นสอดเลยทั้งสอดเลย
เดี๋ยวไปทางพุ่นไปสอดเขาให้ ไปสอบไปก็ไอ้สอด
เดี๋ยวครับผมดูใกล้ๆก่อนนะ
ถ้าทอดสดก็โม่จับเดียว
นี่ครับผม
เจ้าไทยสดว่านั่นน่ะ
สโลสองแล้วให้กันเล้งมือผมไม่เทียบกันคือ
เอาขนาดนี้กำลังจับ
อย่า
เจ้าก็เบาๆ ภาคนะตัวเจ้าแม่
คอยว่าให้เจ้าเอาดอก
เจ้าเว้านะตัว
อันนี้กำลังจะดึงตังขึ้นนะครับผม
ก็บอก
ตัวหน่อย ถึงว่าหลังเราพูดไปต่างชาติ
ตัวมันพวกเว้าเนาะ
ดึงบ้างไหมอย่าถ่ายอย่าถ่ายไอ้ถังเรสซิ่งคุณมายัก อันนี้ก็เป็นซ่องเกิดฟ้าลิมฟังเรสซิ่ง
บีบแกกันนะเด้อบีบแกเด้อ
เจ้ามันนิ่งนะ
รถผ่านกันมาได้รถผ่านหลังเรา
ไปไอ้โซ่ดึงก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้โซ่ดึงก่อน
รถ
ไปทางรถ
โซ่ลุด โซ่ลุด โซ่ลุดแล้ว
มันดึงไหนต้องดึง
แต่หมูว่าเชียงยังไงติ
ท่านเฮ็ดอะไรไม่ต้องตึงไม่ต้องไป
ไปพร้อมกัน
ว่าแต่โซ่ถึงก่อนไหมยังขยับ
เดี๋ยวพยายามรถเด้อบีบแกบอกกันนะมา
ไอ้โซ่มันถึงก่อนยังไป
บีบปีกันมา
เอาเบาๆเดี๋ยว
เอาละครับผมนี่ครับผม
เจ้าคือบ่พา
ดูครับผม
เจ้าบักตัวกับเจ้านะเจ้าบักอ้วม นี่ตะพวก พอจะลีลาหลาย
ก็เสร็จแล้วครับผมเรื่องเกิน
บ่แม่นมันหลุดตัวนั้น
จมก็เยอะนะครับผม เอาบ้าบอกให้ใจอ่ะ นี่ครับผม ต้องเจอครับ
เอาเต้
จบแค่นี้แล้วครับพบกับผมจอมเกยฟาดริมคำเล็ก
มันในท้ายมันท้ายตัว